สวัสดีครับ ผมบัญญวัฒน์นะครับนะครับ วันนี้ผมจะมาสื่อ นะครับ แล้วก็จะมาสอนนะครับ มาบอกนะครับ เรื่องราวดีๆนะครับ ที่จะปลุกปลุกกำลังใจตัวเองนะครับ ปลุกกำลังใจคนรอบข้างนะครับ คนที่ได้ฟังคลิปนี้นะครับ เพื่อให้มี กำลังใจนะครับ ในการต่อสู้ต่อไป แล้วเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จนะครับ ข้อแรกก็คือว่าให้บอกตัวเองนะครับ บอกกับทีมของเรานะครับว่า เราเนี่ยเป็นคนโคตรสำคัญนะครับ เกิดมาเพื่อทำ สิ่งที่สำคัญนะครับ ทำประโยชน์ให้คนอื่นนะครับ ให้ประสบความสำเร็จนะครับ อืม นะครับ เราทำได้มากกว่าที่เราคิดเยอะนะครับ เพราะงั้นเรา ต้องบอกตัวเองบอกกับทีมว่าเราเป็นคนโคตรสำคัญนะครับ ข้อสองนะครับ สิ่งที่เราจะบอกตัวเองแล้วก็ทีมเนี่ย นะครับ เพื่อให้เราประสบความสำเร็จนะครับ แล้วก็ มีกำลังใจในตัวเองเนี่ย ก็คือบอกว่า เฮ้ย เรา เราเนี่ยนะครับ แม้จะเจอในสิ่งที่มันไม่โอเคนะครับ เราบอกตัวเองกับทีมไว้เลยเสมอว่า เฮ้ย มันเป็นสิ่งที่ดีนะครับ ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า all is well นะครับ บอกกับตัวเองและบอกกับทีมเลยว่า เฮ้ย สิ่งที่เราเจออยู่เนี่ยนะครับ อาจจะมีอุปสรรคนิดหน่อย มีปัญหานิดหน่อยนะครับ แต่สุดท้ายมันจะกลายเป็นสิ่งที่ดีนะครับ สำหรับเราเนาะ ถ้ามันจะ ไม่กลายเป็นสิ่งที่ดีเนี่ย อย่างน้อยเนี่ยเราได้เรียนรู้และก็เป็นประสบการณ์ของของเรานะครับ ของทีมเราเนี่ย เพื่อให้เราเนี่ยมีกำลังใจนะครับ มีการ ต่อสู้ต่อไป และผลสุดท้ายเนี่ยมันจะทำให้เราประสบความสำเร็จนะครับ ขอบคุณครับ